ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยร้านนี้
เป็น best sorbet แบบว่าไอติมผลไม้ที่อร่อยที่สุดจริงๆ
ชื่อร้านฟรุตทินี่นะร้านนี้คือชิลลี่เจอรีวิวมาก็เลยตามกันมา
นะ
โอ้โห ดูสิเขาเป็นผลไม้สดแล้วมีทุกอย่างเลย โอ้ยน่ากินไปหมดอ่ะไม่รู้จะสั่งอะไรดี เอาไงคะคืออยากลองหลายอย่างมากสรุปสั่งมาเท่านี้จ้าเป็นไงคะลูกสาวคือคนหาร้านตื่นเต้นนะมันตรงปก
ตอนนี้ ไม่
โอเค ได้เวลาชิม โอ้ยคือเขาทำมาจากเลมอนสดๆจริง ๆ เป็นไงคะซอเบต์มันเปรี้ยวมันสดชื่นมันแบบ
อืม
เลมอนมันเปรี้ยวแบบสดชื่นมาก อร่อยอ่ะ กินกับกาแฟ
แล้วอากาศคือดีหน้าร้านเย็นๆตาก็ถูกใจเลมอน
ชิ
แม่จะไม่ยอมแพ้กับแตงโมของเรา
โอ้ยแตงโมก็คือมาแบบครึ่งลูกอย่างนี้
ทำไมมันหวานฉ่ำชื่นใจอย่างเงี้ย
คือจริงๆ แค่แตงโมก็อิ่มแล้ว แต่เราก็ไปต่อที่ส้มค่ะอุ้ยชอบชอบส้ม ส้มคือดีน้องคือส้มสดคือแบบอ่ะหมดค่ะ
โอ้ย
อร่อย
โอ้ดูสิ
อ่ะสับปะรดมาเป็นลูกแบบนี้เลยค่ะโอ้ยคือดีหมดเลยเขาใช้ผลไม้สดๆ แบบมันใช่อ่ะ
อร่อยมาก ดีมาก
คืออยากชิมทุกอย่างอยากกลับไปอีกร้านนี้ชิลินชิมพีชอ่ะก็มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะ แต่ overall คือถูกใจร้านนี้
มามีโหวตนะ I like orange ที่สุด
แต่ก็กลับมากินเลมอนอีกอ่ะมันเปรี้ยวมันสดชื่น อากาศดีๆ ใครชอบไอติมชอบผลไม้คือมาปารีสอยากให้มาลอง
โอ้ย